สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้มาร้องเพลงให้แฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็อย่างแรกเลยดีใจครับที่มาด้วยมาร่วมงานกับแบรนด์ Dreame รู้สึกว่านี่คือครั้งแรกของ
ใช่ครับผม
earthmix ที่ได้มาแบรนด์นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชวน
ใช่
earthmix มานะฮะแล้วก็ชวนอีกศิลปินหลาย ๆ คนมาอย่างแบบมากหน้าหลายตาเลยนะครับ
อืม
ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
ใช่ครับผม
ก็รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมากวันนี้เป็น Grand Opening ของเขาเสียด้วย
เออ
แล้วเขาเลือกคู่เรามาเสียด้วย เราก็เลยมีความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่
ครับผม
อย่างน้อยเราทั้งสองคนได้มาแบบร่วมเปิดแบรนด์ของเขา แล้วก็ได้มาร้องเพลงให้แฟน
ครับ
ๆ ฟังในวันนี้ครับผม
ครับผม
เตรียมตัวกันยังไงบ้างคะเพลงที่เลือกมาให้แฟนวันนี้
โอ้เราก็เลือกเพลงแบบว่า
อืม
เอาที่ทุกคนน่าจะร้องได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนเห็นทุกคนร้องได้ก็ชื่นใจครับผมก็เราเราก็ชอบสองเพลงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมใช่ ใช่ครับ ก็เปิดมาด้วยเพลงแรกก็เป็นเพลงจังหวะสนุก ๆ แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็อีกเพลงก็เป็นเพลงซึ้ง ก็เหมือนแบบ เออ เปิดด้วยความสนุกแล้วจบด้วยความซึ้งใจว่าเราอะรักแฟน ๆ ที่มาร่วมงานในวันนี้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าวางแผนมาแล้วอย่างดี
ครับ
วันนี้มาออกงานคู่กันบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
ใช
เหมือน
แฟน
่
เดิม
เหมือนเดิม ๆ
แฟนๆมารอกันแบบอบอุ่นมากเออน่ารักมากครับ
ๆเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศแบบนี้
ก็คิดถึงแล้วก็
คุ้นเคยเออ
เดี๋ยวงานหน้ามาอีกนะจ๊ะ
อ่า
ถ้ามีโอกาสนะ
มีเว
ครับผม
ให้ฝาก
โอเค ฝากแบรนด์
ครับยังไงพวกเราทั้งสองคนนะครับ ก็ขอฝากแบรนด์ Dreame ด้วยนะครับผมก็จริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะ เพราะว่ามันเหมาะกับเราๆนะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราทำงานหนักเวลาเราอยากกลับบ้านไปเงี้ยก็อยากจะนั่งเฉยๆอยากนั่งอ่านหนังสือนั่งดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่
ก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะแบรนด์ Dreame ครับเพราะว่าเขามีเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องทำความสะอาดอย่างครบถ้วนเลยครับผมฝากด้วยนะครับ
ใช่
อ่ะก่อนอื่นแล้ว
ก็ อา
อ่าอ่าต่อ
อ่ะ
อ๋อ โอ
นึกว่ามีกระเป๋า
อ๋อ โอเค เออ
อ่าต่อได้
โอเคครับผม ก็ฝากแบรนด์ Dreame ด้วยครับผมก็เป็นเหมือนเราได้ลองใช้นวัตกรรมใหม่
ครับ
ๆ
ใช
ครับเครื่องดูดฝุ่นนวัตกรรมใหม่
่
แล้วก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับได้ลองใช้ในเราคนในยุคนี้อะเนาะ เราทำงานกันแบบแทบจะไม่ได้พักเลย การที่มีแบรนด์
ใช่
Dreame ช่วยในการรักษาความสะอาดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผม
ครับ ทั้งประหยัดแรง ประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดพลังงานของเราด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับรางวัล
จากซี
โอ้
อ๋
รีส์พระจันทร์มันไก่
ย
อ The Best บี แอล of Asian ใช่ไหมฮะ ก็ดีใจมากเป็น
มองกล้องลูก
ปีปีเป็นปีที่สองแล้วใช่ปะ
ใช่ ที่เราทั้ง
ใช่
เรา สอง คนได้รางวัล
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็มันเหมือนเป็น ผมว่ามันเหมือนเป็นแรงอีกแรง เป็นเหมือนถ่านอีกก้อนหนึ่งที่แบบช่วยจุดไฟในการทำงานของเราให้มันแบบ เออ เราอยากพร้อมที่จะแสดงงานผลงานต่อไปให้ดีที่สุด แล้วก็เหมือนเป็นแรงผลักดันอีกแรงหนึ่งที่ทำให้เราพร้อมที่จะมุ่งไปในอนาคต
อืม ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าซีรีส์เรามันแบบว่าดังไกลแบบว่ามันเป็นรางวัลระดับเอเชียเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีใจยังดีใจทุกครั้งที่
อืม
เราได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรก็ตามเนี่ยยิ่งเป็นรางวัลนี้รู้สึกว่า ไอ้ความเหน็ดเหนื่อยความตั้งใจของเราจากผู้กำกับเองทีมงานเองแล้วก็นักแสดงเองอ่ะมันประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็เราจะอยากทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยครับทั้งทั้งตัวศิลปินเองแล้วก็ตัวทั้งทีมงานเองก็อยากให้ทุกคนได้รอชมแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกัน
อืม ใช่
อย่างตอนถ่ายทำเราได้แบบว่าคาดหวังไหมว่าแบบว่าเออมันจะ
โอ้โฮ
คว้ารางวัลนะ
ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะรางวัลแต่คาดหวังว่ามันจะเป็นผลอีกผลงานหนึ่งที่ดีมากๆของเราเพราะเราตั้งใจทำกับมันจริงๆแล้วจริงๆแล้วตัวเนื้อเรื่องตัวบทอะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่เราได้ร่วมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยได้ถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ในอีกมุมมองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ตอนที่เรารู้ว่าเราได้รางวัลนี้อะมันมันมันรู้สึกไงแบบโทรหากันเลยไหมหรือว่าอะไรยังไง
พี่ออฟผู้กำกับโทรหาเราสองคนก่อนเพราะว่าเหมือนเราลงเรือลำเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลามีเรื่องดีใจเสียใจเขาก็โทรมาหาเราสองคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีใจที่เขาเปิดรับเราสองคนนะแล้วก็เหมือนสบายใจที่จะคุยกับเราอะไรเงี้ยเวลามีเรื่องอย่างที่บอกมีเรื่องเสียใจดีใจอย่างเช่นได้รับรางวัลอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาหาเราวิดีโอคอลอะไรเงี้ยก็มันทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์มันมันลึกซึ้งนะรู้สึกว่าการทำงานด้วยกันบางทีเราไม่ได้ทำงานปุ๊บแล้วหายไปแต่นี้มันยังยังคงอยู่อะไรเงี้ย
ร่วมกับโทรมา อืม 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 สุดท้ายแล้วเขาคนอีกคนหนึ่งที่เรา
อืม
keep in touch แล้วก็เป็นคนที่คอยเป็นผมว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ที่เรารักอีกคนหนึ่งเลยอะอืม
รักและเคารพเลยครับ
ก็คือแบบซีรีส์จบแต่ว่าความสัมพันธ์
ไม่จบ
ยังไม่เคยจบใช่
ไม่เคยจริง
ทุกวันนี้ก็เรียกว่ายังเหมือนยังคุยกัน
ๆยังคุยกันอยู่เลย
ก่อนมางานนี้ก็เพิ่งโทรหากันเลยผม
เออ
ใช่
อะอืม
แต่ว่าเวลาที่แบบว่ามีอะไรแบบเนี้ยก็คือเหมือนแบบว่าคุยกันตลอด
ใช่จะอัปเดตกันตลอดบางทีพี่ออฟอ่าไปออกกองล่าสุดอ่า Last Twilight อะไรเงี้ยแล้วก็โทรไปให้กำลังใจก่อนก่อ่นไปเปิดกล้องอะไรเงี้ยผมไปที่กองส่วนมิกก็โทรไปอะไรเงี้ยมิกก็ว่างก็ไปที่กองบ้างอะไรเงี้ย
อืม ใช อืม
ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันใช่ครับ
อย่างนี้มันจะกดดันเรากับผลงานชิ้นต่อต่อต่อไปของเราไหมคะ
ผมว่ารู้สึกไม่เลย
เออ
มีกดดันเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่กดดันไม่กดดันแต่หมายถึงว่าแบบเออไม่กดดันหรอกว่าแบบว่าไม่ต้องคาดไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยผลงานถัดไปของเรามันจะต้องได้รางวัลนะหรือว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จมากๆสุดท้ายแล้วผมว่าเราแค่ทำงานที่มันได้เราอะได้รับมาแล้วเราทำกับมันให้มันเต็มที่ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ครับ
อ่ะให้ฝากขอบคุณแฟนๆดีกว่าเนาะเพราะว่าแบบมันทำให้แบบว่าแฟนๆได้รู้จักเราไปไกล
อืม ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ support earthmix มาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามทุกคนยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังรักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิมก็ขอบคุณจริงๆครับสุดท้ายก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอยากให้ทุกคนแบบว่ารักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็โอ้โหคนป่วยเยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองมากๆนะครับผมดูแลเพื่อดูซีรีส์เราสองคนนะอันแน่
อืม อันแน่ไม่ได้ spoil เด้อ
อันแน่ไม่ spoil นะ
ทำไมทำไมทำไมเราต้องแบบว่าเออแข็งแรงเพื่อดูเนี่ย
แซวเล่น
ว่าผมรู้สึกว่าการเล่นมีพิรุธไปก่อนมันดูมีอะไรดี
อ๋อคนจะได้รอดูว่าเอ๊ะมันมันมีพิรุธเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออ เออแต่ก็จริงๆก็เรารู้สึกดีใจมากดีใจจริงๆที่ทุกคนคอย
ครับ
support เราแล้วก็หวังว่าถ้าวันใดมีโอกาสเราวันวันใดมีโอกาสเราก็จะ
วันใดมีโอกาส ครับผม
มีซีรีส์ใหม่ให้ทุกคนติดตามนะครับก็ขอบคุณสำหรับความรักที่ผ่านมาแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับผม
ครับ
ไหนๆก็พูดเรื่อง
ฮะ
ผ่านเพิ่งผ่านวันเกิดมาเป็นยังไงบ้าง
วันเกิดผมมา
ผ่านไปแล้ว
วันเกิด
วันเกิดอัปเดต
วันเกิดเธอไง
ของขวัญของขวัญ
ของขวัญเขาว่าฝึกงานแล้วก็ทำงานด้วยซึ่งเขาจะไม่ว่างไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แล้วล่าสุดกลับบ้านไปกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยคุยแล้วล่าสุดว่าเออเขาอะรู้แล้วเขาอยากได้อะไรก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะ
อยากได้อะไรก็เอา
เออมันค่อนข้างจะ exclusive นะ
บอกไม่ได้เลยเหรอ
เอาแบบว่าตอนแรกเว้ยกูพูดไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเออเขามีของขวัญให้เรา
ครับ
ด้วยด้วยดี
<laughs> ด้วยดีด้วยเหรอ
ด้วยดี
คือมัดมือชกเลยเหรอ
เออมันดูพิลึกพิรุธยังไง
ไม่ไม่พิรุธไม่พิรุธเอาว่า
อ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อ่าเดี๋ยวเราติดตามละกันครับผม
มันมีสอง choice เออมีสอง choice ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าให้ให้ให้เอิร์ธเลือกว่าจะเอาให้เขาอันไหน
เออมีสองช้อย อืม
choice แรกกับ choice สองเงี้ย
อืม
choice แรกน่าจะไกลหน่อย choice สองน่าจะใกล้อ่ะบอกแค่นี้แล้วกันครับผม
อืม
เดี๋ยวของเอิร์ธเพิ่งไปปฏิบัติธรรม
อ๋อใช่ครับผมพูดถึงเรื่องนี้
ค่ะเป็นไงบ้างไปปฏิบัติธรรมมา
สบายใจครับน้ำเสียงเปลี่ยนแล้ว สบายใจครับรู้สึกว่าบางทีเราได้อยู่กับพระธรรม เราได้อยู่กับเอ่อหนังสือสวดมนต์หรือว่า
อ่า
คำคำสั่งสอนของพระเจ้าอะไรเงี้ยมันทำให้เราสงบจิตสงบใจมากขึ้นแล้วก็ได้นั่งสมาธิได้เดินจงกรมอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างในตัวเราอีกหนึ่งหนึ่งอย่างว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นคนนิ่งมากนะเราไม่เป็นคนแบบว่า
อืม
alert ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรนะครับ
ฮะ เออป่าป่าป่าเราเล่น
แล้วก็เป็นคนที่มีความนิ่งได้อยู่เหมือนกันปกติผมคิดว่าเอ้ยเราจะแบบ alert ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ก็เออจริงๆเราเป็นคนนิ่งว่ะอะไรเงี้ยทำให้เรารู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราที่เราไม่เคยรู้ก็ถ้าใครว่างก็ลองไปดูเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะได้อะไรกลับมาเหมือนกันครับ
ชวนเอิร์ธไปบ้างไหม
ชวนชวนเขาก็อยากไปอยู่แล้วใช่
แต่ล่าสุดก็เพิ่งกลับลำปางไปแล้วก็โหไปตะลุยทำบุญมาทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตอนเช้าก็เหมือนไปเอ่อเหมือนทำบุญให้ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็มีการขอขมาพ่อแม่กราบเท้ากราบโค้งอะไรอย่างเงี้ยล้างเท้าแล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บนึงก็ไปวัดแล้วก็ไปไหว้ศาลบรรพบุรุษอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ให้เห็นถึงโปรเจกต์อ่ะอันในอนาคตของพวกเราบ้างว่าอัปเดต
แฟนเดย์เลย
Fan Day เร็วๆนี้ครับผมก็
นะครับผม fan day
ไปดูกันได้นะครับวันที่ยี่สิบสองครับผมยังขายบัตรอยู่นะในไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
ขายบัตร ครับผม ครับที่ยูเนียนฮอลล์นะครับศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
จะมีอะไรมาโชว์ในงานบ้าง
โอ้อันนี้อันนี้เลือกเป็นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราเครียดเหมือนกันนะเพราะว่าในในนี่คือครั้งแรกที่จัดในประเทศไทยแล้วก็ในกรุงเทพด้วยปกติเนี่ยเราจะไปจัดที่ต่างประเทศเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากทำอะไรบางอย่างที่มันดูแบบแตกต่างมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เซอร์ไพรส์กับแฟนคลับมากขึ้นก็ค่อนข้างที่จะได้เลือกเพลงเยอะอยู่ครับผมแล้วก็เรื่องของเต้นของโชว์อะไรเงี้ยก็ถ้ามี
อืม
ถ้ามีจังหวะดีๆก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็น วงเล็บมั้ง ใช่
เห็นว่ามีแฟนๆช่วยแบบว่าเหมือนไกด์ว่าเอออยากดูเพลงนั้นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยมีเราได้ไปส่อง
เห็นไหมเห็น
อ๋อเห็นเห็นเห็น
อ่า เป็นไงบ้าง ล่าสุดเห็นเพลงอะไร
ว่าเขาจะแบบว่าคิดโชว์ว่าอยากให้เราทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆก็มีหลายอันน่าสนใจ
ครับ
อะไรนะครับ
มีอะไรเข้ารอบไหม
เมียไหนเข้ารอบไหมเหรอ มีหมอลำอ่ะอยากทำนะ อยากทำหมอลำนะผมรู้สึกว่าหมอลำกำลังมาแหละช่วงเนี้ยถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสขอลองไปหลังบ้านคุยกันดูก่อนว่าเออเราจะทำโชว์กันยังไงดีครับแต่จริงๆก็จริงๆแล้วมีการเตรียมไว้คร่าวๆแล้วแหละแต่ว่าพอมีเสนอไอเดียมาก็มีหลายอันน่าสนใจแล้วก็อาจจะลองไป adapt apply อีกทีหนึ่งอืม
มีเราพอมี spoil แบบเล็กๆได้ไหมมีแง้มนิดนึงได้ไหมว่าธีมของงานของเรา
อาจจะเป็นสลับขั้วหรือเปล่า
เออยังไง
ก็ไม่แน่ใจ
สลับขั้วยังไง
สมมติสมมติเออเนี่ยที่ผ่านมาจะเป็นนิ่งๆใช่ไหมเออก็จะ alert ขึ้นหรือเปล่า จะเพลงเร็วหรือเปล่า ส่วนมิ้นก็จะที่ผ่านมาก็จะมีเพลงเร็วอะไรเงี้ย ก็อาจจะ soft ลงช้าลงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะครับใช่
ขอถามอีกนิด
อ่ะพูดเหมือนเหมือนเฉลยแล้วเลยอะ
เรื่องเรื่องของว่าอ่าเรื่องคดีได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
ที่ค่ายออกมาเออตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ผมให้เป็นหน้าที่ของค่ายเลยครับ เพราะว่าเราได้คุยกับค่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว ทั้งพี่ถาทั้งค่ายเองก็มีความคิดเห็นตรงกันตรงกันครับ ที่จะไปแจ้งความยังดำเนินดำเนินคดีตามปกติ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวค่ายจะอัปเดตอีกทีหนึ่ง
ขอถามได้ไหมว่าแบบ
อ่าก็จริงๆแล้วโซเชียลจริงๆผมเข้าใจนะว่าอ่าเราสามารถเล่นได้ แต่อยากให้เล่นมีขอบเขต แล้วก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะนิดนึงอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นดาบสองคม เพราะว่าโซเชียลบางทีเราไปอ่านคอมเมนต์หรือว่าไปอ่านข้อความอะไรบางอย่างที่มันสะกิดจิตใจเราเราก็ไม่สบายใจ ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าคนมีคนไปว่าเขาทุกอย่าง มีคนไปว่าคนคนใดคนหนึ่งเราก็ไม่สบายใจเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ อย่าทำเลยนะครับ
ของเราได้โดนแรง
ก็ฝากด้วยนะครับ
เออพี่ขอถามได้ไหมว่า
แค่ไหน เออ สามารถถามพี่ถามได้ไหมว่ามันแรงแค่ไหนสำหรับเรา
อ่ามันแรงแค่ไหนผมที่ผ่านมาผมยอมมาตลอดเนี่ยหมายหมายหมายความว่าผมไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ผมเข้าใจว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเรา
เหมือนมองข้ามไปแหละ
อืม
เข้าใจทุกครั้งว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว เพราะว่าเรายืนอยู่ตรงนี้มีมีเอ่อคนรู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าการส่งจดหมายมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกเคสหนึ่งที่ผม ผมคิดว่า เอาไว้เอาไว้วิจารณ์ในโซเชียลดีกว่า อย่าส่งจดหมายเลย อืมใช่
เรารู้สึกมันไม่ปลอดภัยไหม
ไม่ปลอดภัยไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่แค่อยากให้ทุกคนตระหนักถึงว่าบางอะไรบางอย่างที่เราทำแล้วมันต้องมี reaction เสมอ action เท่ากับ reaction ครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นใช่ใช่
ได้ จริงๆมันมีคนเดียวไหมหรือว่ามันมีหลายคน
อันนี้ไม่รู้เลยครับ
แต่มันมีมาบ่อย
สองฉบับตอนนี้มีสองฉบับครับ ยังไม่รู้ว่าใครด้วย
แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะไปส่งที่
ใช่
อ่า ธุรกิจของเราทำไมเขา
อันนี้ไม่ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เราโกรธหรือว่าแบบมีความรู้สึกไงถึงตัดสินใจแบบ
คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้โกรธนะไม่ได้โกรธแต่แค่เราอยากทำให้คนอื่นเห็นว่าตระหนักว่ามันไม่ควรทำมากกว่าใช่
อย่างที่ตกลงกับค่ายไว้เราจะเอาเรื่องยังไงคะแบบเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอยากรู้ว่าเขาเป็นใครหรือว่าอะไรยังไงหรือว่า
อยากรู้ว่าจริงๆอ่ะอยากรู้ครับแต่แค่รู้สึกว่ามันจะมีกระบวนการทางกฎหมายขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรมากได้กว่านี้แค่เดี๋ยวรอค่ายอัปเดตอีกทีหนึ่งใช่
งั้นเดี๋ยวประมาณนี้เนาะ
ครับผม
นะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
งั้นขอน้องพัก
ครับ
ครับขอบคุณครับ
นะคะ